สวัสดีครับ Thai History วันนี้จะพามารู้จักเฮลิคอปเตอร์แบบ Bell สองหนึ่งสอง เฮลิคอปเตอร์ที่เป็นตำนานของกองทัพไทย และยังใช้ถึงปัจจุบัน เฮลิคอปเตอร์แบบ Bell สองหนึ่งสอง ของกองทัพไทย จัดอยู่ในภารกิจค้นหาและกู้ภัย มีอุปกรณ์เสริมเข้ามาคือกว้าน ซึ่งติดอยู่บนลำตัวเครื่อง สามารถกว้านเพื่อดึงคนที่ได้รับบาดเจ็บ หรือการถอนตัวออกจากพื้นที่ได้ โดยกองทัพบกประจำการอยู่ประมาณ สี่สิบ ลำ กระจายไปตามหน่วยงานการบินและกองพลและศูนย์การบินทหารบกตามแต่ละพื้นที่ ฮอ Bell สองหนึ่งสอง เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง มีสองใบพัด สองเครื่องยนต์ บรรทุกผู้โดยสารได้ สิบห้า ที่นั่ง โดยเฮลิคอปเตอร์แบบ Bell สองหนึ่งสอง อยู่ในรุ่น ยู เอช หนึ่ง เอ็น ของบริษัทเบล เฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของบริษัท เบล เฮลิคอปเตอร์ และบริษัท แพทแอนด์วิทนีย์ของแคนาดา ในช่วงหลังสงครามเวียดนามช่วงปี เจ็ดสิบ ศักยภาพของเฮลิคอปเตอร์แบบ Bell สองหนึ่งสอง ถูกพัฒนาจากเฮลิคอปเตอร์รุ่น สองศูนย์สี่ และ สองศูนย์ห้า เป็นเครื่องยนต์เดี่ยวใบพัดคู่ โดยเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกนำมาใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์ค้นหาและกู้ภัย ค่อนข้างกว้างขวาง โดยกำลังเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ สมรรถนะของอากาศยานที่ดี และในราคาที่ไม่แพงมากเกินไป เมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์แบบฮอค ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า และใช้ค่าใช้จ่ายในการดูแลและใช้งานสูงกว่า สมรรถนะของเครื่อง Bell สองหนึ่งสอง เฮลิคอปเตอร์แบบ Bell สองหนึ่งสอง เป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นฮิวอี้ที่ถูกพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ให้มีความเชื่อถือได้มาก โดยแต่เดิมเฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้จะมีเพียงเครื่องยนต์เดียว ได้พัฒนาและติดตั้งให้มีสองเครื่องยนต์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น โดยพัฒนาร่วมกับบริษัทของแคนาดา และบริษัทเครื่องยนต์อย่าง Pratt and Whitney โดยสามารถทำการบินได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบรรทุกทหารไปได้ สิบสี่ นาย คุณลักษณะและขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ เป็นเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป บรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุดไม่เกิน สิบเอ็ด นาย ไม่รวมนักบินและช่าง ติดเปลสนามได้ หก เปล น้ำหนักบรรทุกได้ สี่พันห้าร้อย ปอนด์ เครื่องยนต์ที่ใช้แบบแก๊สเทอร์ไบน์แบบเทอร์โบชาร์ปยี่ห้อ Pratt and Whitney รุ่น พี ที หก ที จำนวน สอง เครื่องยนต์ ความเร็วเดินทางได้ หนึ่งร้อย นอต พิสัยการบิน สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง ทบ แปดร้อยสามสิบสอง ลิตร ความสิ้นเปลือง สามร้อยเจ็ดสิบแปด ลิตรต่อชั่วโมง ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน อุปกรณ์เสริมช่วยในด้านความปลอดภัยในการบิน ระบบเตือนภัยการชนพื้นดิน ระบบนี้จะทำการแจ้งเตือนอากาศยานขณะที่บินอยู่ในอากาศว่าเครื่องจะชนกับพื้นดินหรือภูเขา โดยจะทำการแสดงผลความสูงระหว่างเฮลิคอปเตอร์กับพื้นดิน ซึ่งถ้าอยู่ใกล้กันมากๆจะมีเสียงเตือนเป็นคำพูดบอกระยะความสูงออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งจะช่วยให้นักบินในการนำร่องเครื่องในภาวะที่ใกล้กับพื้นดินได้มาก โดยระบบจะทำการแจ้งเตือนใน เจ็ด โหมดได้แก่ หนึ่ง ลดระดับด้วยอัตราลดระดับมากเกินไป สอง เข้าใกล้พื้นมากเกินไป สาม เสียความสูงในระหว่าง Take Off หรือ Go Around สี่ ขาดความสนใจเมื่อใกล้ถึงพื้น ห้า ลดระดับต่ำกว่าแนวร่อน หก ขานความสูงและเตือนเมื่อปีกเอียงด้วยมุมที่มากเกินไป เจ็ด เตือนเมื่อตรวจพบ วินเชียร์